สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องชุตะลอนเที่ยว ได้มาขอโชคขอลาภอีกครั้ง ที่สำนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะคะ งวดวันที่ สามสิบ ธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ไปดูไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่างวดนี้อาจารย์ปล่อยตัวไหนบ้างค่ะ เข้ามาข้างในสำนักบรรยากาศเย็นสบายร่มรื่นมากเลยค่ะ ไปดูไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยค่ะ บรรยากาศเย็นสบายร่มรื่นมากเลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้มา ก็มาไหว้ขอพรปู่ได้นะคะ บรรยากาศเย็นสบายร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ผู้คนก็หลั่งไหลมาไม่ขาดสายเลยค่ะ มาขอพรพ่อปู่กันติดตามไปเรื่อยๆนะคะว่าวันที่ สามสิบ ธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์ให้ตัวไหนและปล่อยตัวไหนค่ะ ไปดูบรรยากาศไปเรื่อยๆพร้อมๆกันเลยนะคะชุเดินเข้ามาข้างในก็รู้สึกว่าข้างในนี้มีมนต์ขลังศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยค่ะ ผู้คนหลั่งไหลมาก็ขอโชคขอลาภ บางคนก็สมปรารถนาค่ะ ถูกรางวัลเยอะแยะเลยค่ะ มาขอโชคขอลาภไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ท่านผู้ชม สาธุ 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 ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ด้วยเถิด สาธุ นี่ก็คือองค์ดำแสนสิริจันทานาคราชค่ะ องค์ดำที่ผู้คนมาขอโชคขอลาภและได้สมปรารถนาถูกรางวัลใหญ่ๆก็มาขอตรงนี้ค่ะ เราไปดูไปชมจากปากอาจารย์กันเลยนะคะ ว่าอาจารย์ปล่อยตัวไหนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ใครที่เห็นคลิปนี้ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีใครกดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งในงวดที่จะถึงนี้ว่าด้วยกายะว่าจะจิตตังอหังวันท่านาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทนาคาสวัสดีครับวันนี้อาจารย์อยู่กับปู่องค์ดำครับดูปู่มองมาดูครับคนนำผลหมากรากไม้มาแก้บนเยอะมากครับสามสิบธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่ครับสามสิบธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่ สี่สองสี่ห้าสองห้าแล้วก็สี่ศูนย์ครับสี่สองสี่ห้าสองห้าแล้วก็สี่ศูนย์ครับสามตัวมีสี่สองห้าแล้วก็สี่สองศูนย์ครับฝากกดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งในงวดที่จะถึงนี้สาธุรวยใส่ปีใหม่ให้ค้นซาสามสิบธันวาให้ค้นซาใส่ปีใหม่เด้อปูเด้อไปดาวผู้โตใหม่ให้ค้นซาใส่ปี